มาค่ะ อืม ว้าว ตำใส่กับน้ำตำบักหุ่งค่ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากิน นี่เลยค่ะ ไปได้หอยโข่ง หอยโข่งตัวน้อยน้อยพี่น้อง แต่ว่าหน้าเต็มอยู่เลยค่ะ หอยโข่งกินกับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ผักก็มีหลากหลายคือเก่าค่ะ มีบักเขือ มีมะระ มีผักกาดหินเนาะค่ะเนาะ มีต้นหอมญี่ปุ่นมา มีผักบุ้งพี่น้อง มา ๆ ค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปได้มาอีกเนาะค่ะเนาะอยู่ตลาด ตัวบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นน่ะหน้าเต็ม ถือว่าหน้าเต็มนะคะ นะคะ ว้าว เบิ่งค่ะ เป็นเบิดโต อืม อืม หมาเห่า ตำบักหุ่งนี่ตำลาวๆพี่น้องค่ะ มาค่ะ อืม ว้าว ตำใส่กับน้ำตำบักหุ่งค่ะ อืม อือฮึ อืม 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 หมาเห่า อืม พูดเนี่ยค่ะ อืม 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 ใส่ปูดองพร้อมเนาะ อืม อืม ใส่ผักบุ้งจีนมาค่ะ อืม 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 ก้นสิออกหรือบ่ออกมันขึ้นอยู่กับการต้มเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ ต้มโดนไปก็บ่ออกนะคะ มาค่ะ ราดน้ำปลาร้าลงไป <coughs> อืม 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 <coughs> เอาบ่วงซดเอาค่ะ อืม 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 ว้าว อืม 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 มะระกับตำบักหุ่งพอแล้ว อืม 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 อืมค่ะ อืม ว้าว อืม อื้อฮือ อืม อืม อื้อฮือ อิ่มค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแฮงค่ะ อืม อืม ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ